ทีนี้โอเค ถ้าเรามองกันแบบข้ามช็อต เรายังไม่รู้หรอกว่าเพื่อไทยจะมีบทสรุปยังไงนะคะ แต่ว่าแนวโน้มสำคัญว่าเดอะซันหรือคุณสุริยะเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในพรรคเพื่อไทยแน่นอน
ฮะ อ่าสมมติสมมติถ้าเป็นเดอะซันขึ้นมาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองเกียรติขึ้นมาเนี่ยหรือคุณพงศ์กวินเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเอาเป็นบ้านจึงรุ่งเรืองกิจถ้าขึ้นมาดูแลเพื่อไทยเนี่ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
อืม
พรรคเพื่อไทยจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างหลังจากนี้
ปัญหาภาพลักษณ์อ่ะ
เออ นอกจากนั้นมีอะไรอีก
ใช่ไหม
หนึ่ง เดี๋ยวนะภาพลักษณ์ด้านไหนก่อน
ก็คือปกติอ่ะคนที่จะมาเป็นหัวในนำพรรคในการเลือกตั้ง
อืม
ภาพลักษณ์มันต้องขายได้ไง
อือหือ
อืม
เออคือเรารู้สึกว่าคุณสุริยะไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ที่สอดคล้องกับแบรนด์ที่เพื่อไทยพยายามสร้างเพื่อไทยพยายามสร้างแบรนด์ว่าเป็นสถาบันพรรคการเมืองที่สู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมอืม
ยังขายได้เหรอสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
ก็ไม่รู้เลิกขายหรือยังอ่ะแต่ว่าคุณสุริยะมีแบรนด์แบบไหนอ่ะคุณสุริยะเขาก็มีแบรนด์แบบว่าสามมิตร
เออ อืม
ว่าเอออยู่ตรงไหนก็ได้เป็นรัฐบาลอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปไหล
อืมอืม
มันก็
มา
อ่ามันมันก็คือแบรนด์แบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบนี้อ่ะแล้วเราถามว่ามันจะสอดคล้องกับแบรนด์ของเพื่อไทยยังไงเวลาแบบแพ็กเกจเอาออกไปขายไง
อืม อืม อืมอืม อ่ะ กุลวิทย์มีมีความเห็นยังไง
อืม
คุณสุริยะเหรอ
อ่ะ ถ้าเป็นคุณสุริยะ คือวันนี้เรา เราเห็นแล้วแหละ ค่อนข้างจะชัดแบบแปด เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วล่ะว่าคุณสุริยะเป็นคนมากุมบังเหียนแล้วแน่นะคะ เพียงแต่ว่าเขากำลังอยู่ในช่วงระหว่างการดีลกันเนี่ยแหละว่าจะจบแบบไหน
ไม่ไม่คุณเอาเอาคุณสุริยะถ้าถามปัญหาคือ
อ่า
เอาอะไรไปขายอ่ะ
เดี๋ยวดิ เวลาเขาไปขาย
เออ
เอางี้ กลไกทางการเมืองมันทำงาน มันทำงานสองระบบ
ฮะ
คุณสุริยะดูแลพรรค ดูแลพรรคนั่นก็คือการทำให้บรรดาสสที่มีฐานเสียงของประชาชนในพื้นที่เนี่ยอยู่กับเขา
เออ เออเออ
เพราะงั้นคนที่จะ คนที่จะอยู่กับพรรคเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วย หนึ่ง ต้องมีทุนที่ดูแลเขาได้
เออ
คุณสุริยะถามว่าดูแลได้ไหม ได้
เออ
เรื่องการเงินสุริยะมีศักยภาพแน่นอน
อืม
เอาแล้วในการเลือกตั้งเราจะเอาชื่อเขาไปขาย
อ่ะทีนี้ ในการเลือกตั้งก็ขึ้นอยู่ว่าแคนดิเดตคือใครไง
เออ
อยู่ที่ว่าหลังจากนี้เขาจะชูใครเป็นแคนดิเดตมาสร้างจุดขาย แล้วก็นโยบายพรรค
อื ม
พรรคจะเปลี่ยน character ไหม
อืม
ค่ะ
คุณสุริยะถ้าเรามองนะ คุณสุริยะพ่วงคุณสมศักดิ์ พ่วงคุณมณพรที่น่าจะเป็นตัวที่เป็น
อ่า
มณพร
กลไกสำคัญใน
ฮะ
เจริญศรีอ่า
การขับเคลื่อนเนี่ย เขาคงจะไม่ได้มองเหมือนยุคที่คุณ เอ่อ คุณทักษิณอยู่
อ่าฮะ
หรือเขาอาจจะไม่ได้มองแบบชินวัตรเลยว่าฉันจะต้องเป็นพรรคใหญ่
ค่ะ
อืม
เขาอาจจะแค่ให้บ้านใหญ่ยังอยู่กับฉัน เพราะวันนี้บ้านใหญ่ถ้าเราไปดูการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาแม้เขาจะแพ้นะ
อืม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 
เออ
แต่คะแนนเขาไม่ได้หายไปนะ
ครับ
จำได้ไหม
อืมอืม
เลือกตั้งซ่อมทั้งที่ศรีสะเกษทั้ง
ก็คะแนนเท่าเดิม
อืม
ที่กาญ
นั่นแหละ
อืม
คะแนนเขาอยู่เหมือนเดิมหายไปแค่ไม่กี่เสียงนิดหน่อย
อื
ครับ
ม
เพราะงั้นเขายังเชื่อมั่นว่า บ้านใหญ่ของเขาถ้ายังทำงานในพื้นที่ได้ดี
ยังเข้มแข็งอยู่
ยังเข้มแข็ง
อ่า
คนยังอยู่กับเขา เขาไม่ต้องเป็นพรรคใหญ่ก็ได้ไหม แต่เป็นพรรคที่ได้ร่วมรัฐบาล
อ๋
อ่าอ่า
และนั่นตรงกับ character ของคุณสุริยะและคุณสมศักดิ์
อ ใช่ใช่ใช่
ฮะฮะ
นั่นแหละ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะคุณสุริยะอยู่ในบทบาทของเลขาธิการพรรคก็ได้นี่ใช่ไหมคะ
เหมือนผู้จัดการพรรคเหมือนแม่บ้านพรรคเลยอะ
ก็ก็เป็นได้อืม
ดูหลังบ้านจัดหาทุน
เออ ใช่แล้วก็
อืม
อืม
คือเท่าที่ดูคือเราอันนี้เราไม่รู้ว่าถ้าถ้าชินวัตรยังอยู่ในพรรคซึ่งก็คงยังอยู่จากการสื่อสารของคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมปกติตัวเลือกหัวหน้าพรรคอ่ะเขาชอบเอาถ้าถ้าถ้าใช้ภาษาแบบให้เปรียบเทียบเนอะเขาชอบเอาเด็กในบ้านอ่ะ
อืม อืม
เอ่อโปรไฟล์แบบหมอชลน่าน
อืม
อืม
คุณภูมิธรรม
อืม
หรือแม้แต่คุณจาตุรนต์ก็พอได้
อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาจะวางเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งไม่ใช่ตัวขายจริง
อ่าฮะ
ตัวขายจริงคือแคนดิเดตนายกอันนั้นก็เป็นอีกอีกเซตหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องแต่คนที่บริหารจัดการระบบโครงสร้างในพรรคเนี่ยก็คือนี่แหละ
อืม
คนที่เป็นกระเป๋าตังค์ใหญ่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องของการคุยกันละ
อ่าฮะ
ว่าเมื่อคุณเมื่อชินวัตรคุณต้องถอย คุณต้องถอยจริง
อืม
อื
ๆ คุณต้องถอยจริงๆแล้ววันนี้คนที่มาเป็นกระเป๋าหลักให้กับพรรคเขาต้องมีสิทธิ์ในการวางโครงสร้างใหม่ของเขาไง
ม อืมอืม
อืม
เพราะงั้นเราถึงต้องไปนึกถึงว่าพอเป็นพอพรรคเพื่อไทยเป็นคุณสุริยะ
อืม
เราต้องลืม
ค่ะ
character แบบคุณทักษิณหรือ character แบบชินวัตรไปเลย
อืม
เราต้องนึก character ที่เป็นแบบจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็จะเป็นแบบ เฟสใหม่ของพรรคเพื่อไทย
ใช่ใช
ซึ่งเมื่อกี้ที่พี่แป๋วพูดอันนึงน่าสนใจมาก
่
คือเป้าหมายวันนี้คือไปเป็นรัฐบาล
ใช่
แต่ไม่ได้ต้องเป็นแกนนำ
เออ
ไปตั้งหลักตรงนั้นก่อนแล้วรอบหน้าค่อยว่ากันอะไรแบบนี้
ใช่ นั่นแหละ อืมการเป็นพรรคอันดับสามดิฉันดิฉันมองนะ
แต่
ว่าถ้าเป็นคุณสุริยะขึ้นมาเป็นคนควบคุมกลไกเนี่ย
ค่ะ อืม
เป้าหมายเขาคือการเป็นพรรคอันดับสามเพื่อร่วมรัฐบาล
อ่า
คือกลายเป็นพรรคบ้านใหญ่เต็มรูปแบบ
make sense
ใช่
ไม่ได้เน้นกระแสชินวัตรละ
ใช่ ใช่
คือบ้านใหญ่เต็มรูปแบบละ
นั่นแหละ
อ่าก็คือจะมา
ต้องเป็นลักษณะนั้น
จะมาแย่งคะแนนกับกลุ่มบ้านใหญ่เต็มรูปแบบอีกหลายๆพรรคอีก
อืม คือถ้าเป็นโอ้
เอ้
อืม
โหถ้าเรามอง
ย
อืมอืม
มองข้ามช็อตไปในวันข้างหน้านี้เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองไทยสองพรรคตระกูลจึงเป็นเจ้าของ
อืม ครับ